สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit เก้าเก้า วันนี้ผมขอคนละเก้าไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผมเป็นคนลาวโดยกำเนิดบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามชายแดนไทยลาวตรงอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเรื่องที่จะเล่านี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านผมเองครับย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนบ้านผมเป็นหมู่บ้านชนบทไม่มีไฟฟ้าเป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางป่าชาวบ้านเลี้ยงชีพด้วยการทำไร่ไถนาเก็บผักล่าสัตว์เรียกว่าหาเช้ากินค่ำครับในหมู่บ้านมีผัวเมียคู่หนึ่งผัวชื่อน้อยเมียชื่อเผามีลูกด้วยกันสองคนอยู่กินกันมาหลายปีไม่เคยมีผิดใจจนต้องทะเลาะกันร้ายแรงจะมีก็เล็กๆน้อยๆไม่เคยลงไม้ลงมือแต่แล้ววันหนึ่งมีหมอดูมาทักพี่น้อยว่าแกจะมีเคราะห์ในเร็ววันนี้ร้ายแรงถึงชีวิตและไม่สามารถแก้ไขอะไรได้คำพูดของหมอดูทำให้พี่น้อยคิดหนักถึงกับไม่เป็นอันทำอะไรด้วยเพราะรักเมียมากกลัวว่าถ้าตายไปแล้วเมียจะมีสามีใหม่และวันเกิดเหตุก็มาถึงวันนั้นอากาศร้อนอบอ้าวพี่เผาเกี่ยวข้าวอยู่กลางนาส่วนพี่น้อยรับมีดพลาอยู่เถียงนารับเสร็จแกก็ถือมีดไปหาเมียเดินเข้าไปข้างหลังแล้วฟันลงไปที่กลางหัวพี่เผาล้มลงทันทีแกฟันซ้ำไปที่คออีกหนึ่งแผลคอแทบขาดเลือดไหลนองเต็มไปหมดจากนั้นก็เดินกลับมาที่เถียงนามานอนกอดปืนยาวแล้วเอาปากอมปลายปืนใช้นิ้วเท้าเหนี่ยวไกยิงตัวตายตามเมียที่รักไปลูกๆที่ก็ยังเล็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ร้องไห้กอดศพแม่ชาวบ้านมาพบเห็นเป็นภาพที่ช่างน่าเวทนาเหลือเกินจากนั้นชาวบ้านก็พากันนำศพคู่ผัวเมียไปฝังซึ่งคนตายโหงเขาจะฝังดินเอาไว้ก่อนสามปีจึงจะขุดขึ้นมาเผาส่วนลูกสองคนพ่อแม่พี่เผาเอาไปเลี้ยงต่อหลังจากที่ฝังศพเสร็จเรื่องก็น่าจะจบแต่ทว่ากลับมีพวกชาวบ้านที่บ้าหวยพาหมอผีมาทำพิธีขอหวยในคืนวันพระใหญ่ฝั่งลาวจะมีเยอะครับพวกที่ทำพิธีแบบนี้พากันไปที่หลุมฝังศพคู่ผัวเมียโดยทำพิธีปลุกผีพี่น้อยขึ้นมาก่อนเพื่อจะถามเรื่องหวยแต่พี่น้อยบอกไม่รู้ให้ไปถามพี่เผาพอเรียกผีพี่เผาขึ้นมาเท่านั้นล่ะพวกชาวบ้านที่ไปด้วยบอกว่าสภาพดูไม่ได้เลยหัวนี่ผ่าครึ่งฉีกแยกออกจากกันคอก็พับห้อยลงมาที่ไหล่จนพวกที่อยู่ในวงสายสิญจน์พากันลุกวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทางพอกลับไปถึงบ้านก็ไข้ขึ้นทันทีกว่าจะหายเป็นแรมเดือนที่แย่กว่าใครเห็นจะเป็นหมอผีที่อาการไม่ดีขึ้นแถมเสียสติและเสียชีวิตลงหลังจากนั้นไม่นานได้ยินว่าสภาพศพคือตาเบิกโพลงอ้าปากค้างตัวเกร็งหงิกเหมือนกลัวอะไรแบบสุดๆก่อนตายจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ผีคู่ผัวเมียออกอาละวาดในหมู่บ้านจากการที่หมอผีปลุกพวกเขาขึ้นมาแล้วไม่ได้เอากลับทำให้ทุกคืนหลังเที่ยงคืนคู่ผัวเมียจะออกมาเดินร้องไห้วนไปทุกซอยในหมู่บ้านไม่ว่าจะเดินไปทางไหน หมาก็จะตามไปเห่าหอนกันเป็นฝูงเลยช่วงนั้นเล่นเอาชาวบ้านไม่เป็นอันทำอะไรเลยครับพอตะวันตกดินเมื่อไหร่ต่างก็พากันปิดประตูบ้านดับไฟนอนการทำมาหากินช่วงกลางคืนงดหมดเดือดร้อนกันทั่วหน้าแต่ที่ซวยสุดเห็นจะเป็นหนุ่มเวียดนามคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแกปั่นจักรยานมาขายไอศกรีมแกตื่นแต่เช้าปั่นจากตัวเมืองเพื่อมาขายที่หมู่บ้านผมมาถึงก็เกือบเที่ยงชาวบ้านเกี่ยวข้าวร้อนแดดกินไอติมเย็นๆมันช่างเข้ากันเสียจริงๆพอแกมาถึงทางเข้าหมู่บ้านทางด้านขวามือจะเป็นป่าช้าที่ฝังศพคู่ผัวเมียตายโหงแกก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเรียกให้จอดเพื่อขอซื้อไอศกรีมสองแท่งบอกว่าอยู่กับสามีสองคนแกก็ขายให้แต่พอตอนจ่ายเงินผู้หญิงคนนั้นยื่นเงินมาให้ปึกใหญ่แกก็งงงงว่าทำไมให้เยอะจังพอเงยหน้าจะเรียกเธอกลับเดินไปไกลแล้วแกเลยคิดว่าช่างมันเถอะถือว่าเป็นกำไรแล้วแกก็ปั่นเข้ามาขายในหมู่บ้านผมต่อพอจะทอนเงินให้ลูกค้าเปิดกระเป๋าเงินกลับเจอแต่เศษใบไม้แห้งเต็มกระเป๋าไปหมดแกร้องตกใจจนชาวบ้านถามว่าไปขายที่ไหนมาบ้างแกบอกไม่ได้ขายที่ไหนเลยนอกจากตรงทางเข้าหมู่บ้านมีผู้หญิงที่เอาผ้าขาวมาพันหน้าสวมกุบหมวกของชาวนามาชื้อชาวบ้านจึงบอกแกไปว่าเจอดีเข้าแล้วละเมื่อสองสัปดาห์ก่อนมีผัวเมียฆ่ากันตายศพฝังไว้ที่ป่าช้าตรงนั้นล่ะพอแกได้ยินอย่างนั้นถึงกับเข่าอ่อนเป็นลมพับตรงนั้นเลยต้องพักฟื้นอยู่ที่หมู่บ้านผม ได้ยินมาว่าหลังจากแกกลับบ้านไปแล้วก็เกิดล้มป่วยอาการทรุดลงเรื่อยๆจนเสียชีวิตในที่สุดที่น่าแปลกคือสภาพศพเหมือนเดิมเลยคือตาเบิกโพลงอ้าปากค้างตัวเกร็งหงิกเหมือนกลัวอะไรสุดขีดน่าสงสารครับแกไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแต่กลับต้องมาตายเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ